บอกเลยครับว่าที่นี่ไม่ใช่แค่แลบตรวจสุขภาพธรรมดานะครับ เพราะ N Health นะครับเขาอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของบริการด้านสุขภาพของโรงพยาบาลชั้นนำหลายแห่งเลยครับ สวัสดีครับคาร์บอนนะครับ ตอนนี้ครับคาร์บอนอยู่ที่ N Space นะครับ ศูนย์ตรวจวิเคราะห์สุขภาพแห่งใหม่ของ N Health นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าคาร์บอนมาที่นี่ทำไม บอกเลยครับว่าที่นี่ไม่ใช่แค่แลบตรวจสุขภาพธรรมดานะครับ เพราะตอนนี้ที่นี่ครับเขาได้จัดสรรพื้นที่ใช้สอยนะครับ ไว้รองรับกลุ่มผู้ที่มาใช้บริการด้วย ข้างในครับมีหลายส่วนที่น่าสนใจมากๆ ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรไม่รอช้าตามคาร์บอนมาเลยครับ ตอนนี้นะครับคาร์บอนก็อยู่ส่วนในนะครับของพื้นที่ N Space นะครับเป็นพื้นที่ที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่ที่อยากมีสุขภาพที่ดีนะครับภายใต้คอนเซปต์ Lab in the City for Healthy Lifestyle นะครับที่นี่จึงถือเป็นห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ที่ได้รับมาตรฐานสากล และก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่มากที่สุดนะครับถามว่าที่นี่การตรวจสุขภาพมีอะไรบ้าง จริงๆที่นี่นะครับการตรวจสุขภาพของเขามีเยอะแยะมากมายเลยเช่นการตรวจคัดกรองความเสี่ยงโรคมะเร็ง การตรวจสุขภาพเบื้องต้น การตรวจสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ อย่างคู่รักนะครับ ก็สามารถมาตรวจสุขภาพก่อนแต่งงานก็ได้ หรือจะตรวจวัดค่าวิตามิน หรือจะตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงที่นี่ก็มีนะครับ ดังนั้นที่นี่เขามีแพ็กเกจตรวจสุขภาพเยอะแยะมากมายให้ทุกคนได้เลือกกันครับ สำหรับใครนะครับที่เคยผ่านการตรวจสุขภาพมาแล้วนะครับ ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากับเจ้านี่ครับสัญลักษณ์ของ N Health นะครับ เพราะ N Health นะครับเขาอยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับของบริการด้านสุขภาพของโรงพยาบาลชั้นนำหลายแห่งเลยครับ อย่างคาร์บอนเองเมื่อตรวจสุขภาพที่นี่ก็ได้รับแฟ้มนะครับที่มีสัญลักษณ์ของ N Health เช่นเดียวกันครับ ขอบคุณครับ นอกจากการตรวจสุขภาพแล้วนะครับที่นี่นะครับพื้นที่ของ N Space ก็กว้างขวางมากๆนะครับแต่จริงๆแล้วที่นี่ครับตรวจสุขภาพก็ใช้เวลาไม่นานครับอย่างคาร์บอนเองเจาะเลือดเสร็จกลับบ้านเลยครับไม่ต้องรอผลตรวจเพราะผลตรวจเขาจะส่งให้เราทางอีเมลนั่นเองครับ ตอนนี้นะครับคาร์บอนก็อยู่ในพื้นที่ Co-working Space ของ N Space นะครับ เป็นพื้นที่รองรับสำหรับคนที่มาตรวจสุขภาพที่นี่นะครับ แต่มีภารกิจเร่งด่วน เช่น มีประชุมแต่กลับบ้านไม่ได้ หรือจะมานั่งรอเพื่อนรอแฟนที่มาตรวจสุขภาพที่นี่ก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนใครที่อยากตรวจสุขภาพในราคาที่คุ้มค่านะครับ รอคิวไม่นานได้ผลตรวจไวนะครับ แนะนำให้มาที่นี่เลย รับรองว่าคุณจะได้สัมผัสบรรยากาศการตรวจสุขภาพแบบใหม่ที่คุณจะประทับใจอย่างแน่นอนนะครับ ง่ายๆครับ เพียงแค่เข้าไปดูโปรโมชั่นและแพ็กเกจการตรวจสุขภาพดีๆนะครับของ N Health ผ่านทาง เอช ดี มอลล์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ซื้อแพ็กเกจเสร็จแล้วนัดคิวกับพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับ และก็เดินทางมาที่นี่ครับ N Space รับรองมาแล้วจะประทับใจและไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ